พักพิงเนาะครับ ในอำเภอศีขอ แล้วก็จะได้รับ บริจาคของพ่อแม่ไปเรื่อยๆ หลังจากตอนบ่ายไปเนาะครับ ก็จะได้รับของพ่อแม่น้องไปเรื่อยๆ จนกว่า เหตุการณ์เนาะครับ มันสงบลงเนาะครับ ฉะนั้นก็ ขอความอนุเคราะห์จากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทุกคนเฮาทุกครัวเรือนเนาะครับ ก็ได้ทราบกัน ก็ขอประชาสัมพันธ์เนาะครับ ในช่วงนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับ ก็สิประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบไปเรื่อยๆ เนาะครับ ก็ฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ยุติเสียงไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม
ค่ะ นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์ เสียงตามสายเนาะค่ะเนาะ ขอบริจาคซอยพี่น้องเฮาที่อพยพมาอยู่ ในอำเภอศีขอเฮาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ซอยกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบริจาคจากพี่จากน้องเฮาค่ะ ในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ